คุณผู้ชมคันนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่เลขไมล์ประมาณ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะครับสวัสดีทุกคนก่อนเลยนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับหากระบะมือสองนะครับวันนี้ผมวุฒินะครับจากบริษัททอโต้นะก็มีรถกระบะขับสี่คุณผู้ชมเป็นตัวท็อปด้วยนะเป็น สองจุดแปด จี ขับสี่ไมล์ หกหมื่น หายากมากๆนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคุณผู้ชมจัดได้จัดเลยนะครับกับคันนี้นะครับเสนอขายราคาผมเปิดเลยนะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับรถสวยๆแบบนี้นะครับล้อมงล้อแม็กใส่ใหม่ยางเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยสวยมากนะครับแล้วจะบอกว่าที่เรากำลังดูอยู่ณขณะณขณะนี้นะครับรถเนี่ยยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพแต่อย่างใดนะครับเพิ่งมาจอดปุ๊บผมก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะเป็นรถกระบะขับสี่ไว้ขึ้นเหนือล่องใต้เอาไว้เที่ยวเอาไว้แบบใครที่อยู่บนดอยบนเขานะอยากซื้อทีเดียวจบนะครับบอกเลยโตโยต้าขับสี่ตอบโจทย์มากๆนะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นเครื่อง สองจุดแปด ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวรถจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างแล้วก็ออกตัวกันเลยนะครับคันนี้นะมีการรับประกัน warranty นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องและเกียร์ให้อีกนะและยังรับประกัน body โครงสร้างด้วยหากลูกค้าซื้อไปแล้วตรวจเจอว่ารถคันนี้นะครับเคยเกิดอุบัติเหตุหนักมาจมน้ำพลิกคว่ำกลับสีตีลังกาสวมเล่มทะเบียนมาหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายเราซื้อคืนทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการรับประกัน warranty ให้แบบนี้แล้วครับเรามีหน้าร้านใหญ่ชัดเจนมีไฟแนนซ์รองรับเกือบทุกสถาบันการเงินใครสนใจรายละเอียดแบบนี้รีบติดต่อหาผมที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับก่อนไปดูคลิปนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปรถกระบะสวยๆในทุกๆวันที่ผมลงให้ดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ตัวไฟหน้ากันก่อนเลยนะครับไฟหน้าของเดิมเขานะครับตัว G เนาะตัว G ก็บอกอยู่ว่าคือตัวท็อปสุดนะครับไฟหน้าจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะไม่ใช่โปรเจคเตอร์แบบซีนอนนะเป็น แอล อี ดี และหน้าเลนนี่คือใสกริบเลยนะครับมีไฟ daytime เรียบร้อยแล้วก็ไฟสูงนะครับจะเป็นแบบ multi แบบนี้อยู่ในโคมเดียวกันหล่อมากๆนะครับถัดข้างล่างมาอีกนิดนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวตรงนี้เราต้องมีเก็บริ้วรอยต่างๆนะครับรอยเนาะเนี่ยตรงถลอกต่างๆตรงนี้เดี๋ยวเรามีเก็บให้นะครับก็อย่างที่บอกเนาะว่ารถมันเพิ่งเข้าก็มารีวิวให้ดูกันนะครับส่วนหน้าตากระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมหน้าหล่อแบบนี้ นะครับโลโก้โลโก้นะครับต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์แล้วก็ทะเบียนนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่ารถเราซื้อสดเข้ามาทุกคันนะครับมีเล่มให้ดูทุกคันลูกค้ารับประกันได้เลยสบายใจนะครับไฟนะครับฝั่งขวาใสเหมือนกับฝั่งซ้ายเหมือนกันทั้งคู่นะครับใหม่กริปแบบนี้ใช้งานยาวๆนะครับถัดมาในส่วนของตัวล้อแม็กครับ นี่นะล้อแม็กนะครับเขาก็จัดให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ มากับแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ส่วนยางจะเป็นซีรีส์นะครับ สองหกห้าทับหกสิบ นั่นเองนะครับนะกับยางค่ายโอตานินะดูหน้ายางก็รู้ว่ารถแนวนี้โอ้โหขับสี่แนวบูบูลุยๆอย่างแน่นอนนี่เห็นไหมนะลายยางนะครับจะเป็นลายแบบ ลุยๆอ่ะคุณผู้ชมแนวออฟโรดประมาณนั้นนะครับ ส่วนช่วงล่างนะมีการเดี๋ยวช่างไหนกำลังจะทำการตรวจสอบเช็คช่วงล่างนะครับ ทุกอย่างให้ทั้งหมดแต่ขณะนี้ที่ดูแบบสภาพเบื้องต้นนะไม่ว่าจะเป็นตัว ตัวลูกหมากคันชักนะครับ หรือว่าอะไรต่างๆแหลกเหล็กต่างๆนะครับ ผมหรือว่าตัวเพลาทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรั่วซึมของตัวน้ำมันนะครับกระจกข้างแน่นอนครับรถระดับนี้ปรับพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ด้านข้างอยู่ครบเลย นี่นะ สองจุดแปด นะครับกันสาดมีมาให้ฟิล์มนะครับ ติดมาให้ครบนะครับกุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับ เปิดให้ดูสภาพด้านในสนิทไล่ตั้งแต่ตัวแผงประตูเลยนะครับ แผงประตูเดิมนะครับ ภายในนะครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูปมา ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ นุ่มนวลนะครับ ตัดกับสีดำเป็น piano black นะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ด้วยนะครับ มีแหลม tweeter นะ ตรงมุมเสา A ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ส่วนคอนโซลตรงกลางนะครับ ดีไซน์สวยครับคอนกลางอ่าคอนโซลกลางนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยนะเดี๋ยวออปชันเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันนะเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบนอกก่อนนะครับ อันนี้ปีกเบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าลองดูนะตะคะอ่าพวกตะคงตะเข็บต่างๆ สวยหมดเลย นะครับ ไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดแต่อย่างใดนะครับ ถัดมาให้ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัว G มีแอร์หลังให้เรียบร้อยครบแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมสวยมากๆนะ กว้างเลยนะคุณผู้ชมบอกเลยว่ากว้างมากๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตละกันนั่งให้ดูนิดนึงนะครับ ตัวผมสูง ร้อยเจ็ดสิบห้า คือแบบนั่งสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็แผงประตูต่างๆเนี่ยโดยรวมเนี่ยคือสวยไม่มีช้ำนะครับ เล็บน้องหมาน้องแมวต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับล้อแม็กฝั่งหลังก็สวยงามนะครับ รอยบงรอยเบียดฟุตบาทต่างๆนะครับ ไม่มีให้เห็นเลย นะครับ ส่วนด้านสะโพกท้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ด้านเท้านะครับโหมดขับสี่มีครบนะครับ ไฟท้ายเดิมๆไม่แตกไม่ร้าว โลโก้ต่างๆ อยู่ครบกล้องถอยมีมาให้ นะบันไดหลังก็สะอาดนะสวยงามนะครับ ส่วนสภาพแม็กไลเนอร์อ่ะเดี๋ยวมาลองพิจารณาดูกัน อันนี้ผมตีให้เลยว่าตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยสักประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมดู เดี๋ยวมาเจาะลึกดูนะลายแบบ รอยริ้วรอยการบรรทุกหนักเนี่ยแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะมีแบบน้อยมากๆนะแค่นั้นเลยแสดงว่าคันนี้เขาซื้อไปเนี่ยไม่ได้ไปบรรทุกหนัก หรือว่าบรรทุกวัสดุที่มันหนักแบบหนักๆจนเกินไปนะไม่มีแน่นอนนะครับ ถัดมาฝั่งนี้กันบ้างครับล้อแม็กครับ แม็กเดิมฮะกริปนะเดี๋ยวตรงไหนต้องบอกก่อนนะว่า ตรงไหนที่มันไม่สวย ตรงไหนที่มันไม่ดีเนี่ยผมเก็บรายละเอียดให้ใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับเขาก็เลยว่ารถเนี่ยต้องสวยนะครับกับราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน ลูกค้าต้องคุ้มค่าที่สุดนะครับหลังโค้งหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับริ้วรอยการเจิมต่างๆไม่มีนะครับภายในสวยเบาะแถวหลังนี่คือสบายเลยสวยจริงๆนะ ถ่ายให้ดูด้านหน้านิดนึงครับ ด้านหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เบาะนะครับ ปีกบงปีกเบาะสวยกริบมากๆนะครับภายในเดิมนะครับ ทุกอย่างทั้งหมดอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ตากล้องไปยืนหน้ารถแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับรถมาด้านข้างหน่อยน่าจะมีทีมงานคอยออกนะเดี๋ยวให้ดูเร็วๆเลยนะช่องผมนะฮะ อึ๊บ อ่ะ นี่ นะครับ อ่ะขับให้ดูเลยนะ ขับให้ดูกันเลย นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเทียบข้างกัน อ่านี่เลย อึ๊บ อ่าสักครู่นะเพื่อนๆนะช่องเราเรียวๆเลย นะครับอ่ะมาดูกันต่อที่ด้านใน นะครับตากล้องดูด้านในหน่อยนะครับ ตัว G นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับเพื่อนๆครับ ใช้งานปกติครบถ้วนนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction รับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงได้นะครับมีตัวล็อกความเร็วนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้ใช้นี่พลาสติกยังไม่แกะเลย นะครับใหม่มากนะครับแล้วก็ยัง Push Start มีมาให้นะครับเลขนี้คันนี้เลขไมล์คือแบบน้อยจริงๆนะครับ หกหมื่น นะเลขไมล์ หกหมื่นสี่พัน โล นะครับโหมดขับสองขับสี่อยู่ด้านล่างตรงนี้มีให้แล้ว นะใช้งานง่ายตอบโจทย์นะครับเรื่องของระบบแอร์เย็นแน่นอนครับ Toyota สบายใจได้ระบบโหมดมีให้เลือกเล่นประมาณห้าโหมดนะครับตัวหน้าจอขนาดนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถใส่ ซี ดี ได้นะกดตรงนี้นะมันจะพับหน้าจอให้เปิดได้แบบนี้ นี่คือตัว G ที่เขามีมาให้คุณนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับก็ไม่ต้องเปิดใช้นะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับด้านข้างมีพอร์ตเสียบนะครับตัว ยู เอส บี มีมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้ นะครับถัดมาเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก สปีดนะครับใช้งานง่ายนะครับเปลี่ยนเกียร์นุ่ม นะครับมีโหมดต่างๆให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายก็มาลองเลือกเล่นปรับใช้กันได้เลยนะครับถัดมาอีกหนึ่งจุดที่อยากจะให้รับชมเลยก็คือในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องครับ ไปดูกัน นะครับ ห้องเครื่องจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ อ่ะนี่ฮะคือขนาดของเครื่องยนต์ นะครับเครื่องยนต์เดิม นี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวโครงสร้าง ต่างๆนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมทุกอย่างนะครับไม่ถอดไม่ขยับนี่ครับรวมถึงนี่ฮะริ้วรอยเหรียญบาทต่างๆนะมีครบเลย นะรูระบายสวยนะจะมีคราบบ้างนะจากการใช้งานเดี๋ยวเราล้างสปาคลีนให้นะฮะสปงสปอร์ตเม็ดอาร์ชัดเจนสติกเกอร์เดิมอยู่ครบภายในสวยนะครับด้านในก็เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นปั๊ม เอ บี เอส นะครับแก้มข้างนะสปงสปอร์ตนี่ปั๊ม R อยู่ครบเลยเห็นไหมนี่ด้านหน้า นี่นะ ปั๊ม R ปั๊ม L นะครับครบสมบูรณ์นะครับส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นบล็อกใหญ่นะใส่เต็มห้องเครื่องแบบนี้เลยนะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตร หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซีนะครับแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเดี๋ยวผมดูแลก่อนส่งมอบให้ไม่ต้องห่วง นะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อมานะครับกับราคาเสนอขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับตัวท็อปสุด สองจุดแปด จี นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงแบบนี้สนใจติดต่อมานะครับวันนี้ที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมนะวันนี้สวัสดีครับ